เจอฝ่ายตรงข้ามเปิดสี่เบี้ย เราจะมีวิธีจัดการยังไงดี วันนี้ฆราวาสผู้ใฝ่รู้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหมากรุกเนี่ยเป็นหมากที่ไม่ตายตัวใครอยากจะเดินอะไรก่อนหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ แต่ทีนี้ครับผมอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดเจอฝ่ายตรงข้ามเปิดสี่เบี้ย เราจะโจมตียังไงดี สมมุติในตาแรกเนี่ยเราเปิดม้าก่อนอ่าทำไมเหตุผลถึงแนะนำว่าให้เปิดม้าก่อนจริง ๆ แล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ เราจะไปเปิดตัวไหนก็ได้ตามที่เราถนัดนะตามรูปหมากที่เราเล่น เพราะถ้าเราเปิดม้าซ้ายเนี่ยเราก็ต้องเปิดเบี้ยก่อนแล้วค่อยเปิดม้าใช่ไหมอันนี้ก็คือรูปหมากถนัดของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นม้าโยงขวาหรือม้าเทียมแบบผมนะฮะก็อาจจะไปเดินม้าตัวนี้ก่อนก็ได้เผื่อฝ่ายตรงข้ามเขาเดินผิดพลาดเช่นเขาไปเปิดม้าขึ้นมาอย่างใน part ที่แล้วเนี่ยคลิปที่แล้วที่เราคุยกันก็จะเป็นเรื่องของการเดินม้าขโมยนะก็จะอาจจะมีจับจังหวะได้นะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะพลาดมาหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเดินตัวไหนมาเราก็จะ action ตัวต่อไปอย่างเงี้ยฮะเราก็เปิดโคนขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของลูกหมากนะครับอันนี้เขาอาจจะเปิดเบี้ยไปอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ไม่ผิดสังเกตนะก็เดินไปเรื่อยๆแต่จุดที่ผิดสังเกตแล้วคุณควรจะต้องเริ่มเอ๊ะได้แล้วเนี่ยคือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเปิดเบี้ยคู่มาไม่มีปัญหาแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเปิดเบี้ยมาอีกตัวเมื่อไหร่ อันนี้ครับเริ่มมีปัญหาแล้วฮะเพราะว่าการเปิดหมากที่ดีการเปิดเบี้ยที่ใช่เนี่ยมันควรจะต้องควบคู่ไปกับตัวหลังด้วยไม่ว่าจะเป็นเม็ดนะฮะไม่ว่าจะเป็นโคนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นม้าเองก็ตามนะก็ต้องมีตัวที่ควบคุมไปด้วยแต่พอคุณเห็นสามตัวแบบนี้คุณก็ต้องเข้าใจแล้วว่าเราจะต้องมีไอเดียในการโจมตีนะครับวิธีการโจมตีเบี้ยเนี่ยคุณต้องพยายามทำให้เบี้ยของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นเบี้ยฟันหลอ ถ้าเกิดว่าเบี้ยเรียงกันสองตัวเนี่ยอานุภาพของเบี้ยจะค่อนข้างรุนแรงมากดูลูกศรนะครับเพราะเบี้ยจะโจมตีอย่างนี้ฮะไอตัวนี้เนี่ยจะโจมตีปุ๊บและตัวนี้ก็จะโจมตีทะแยงมันจะกลายเป็นเกราะป้องกันชั้นดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เบี้ยอยู่ตัวเดียวการโจมตีมันจะทะแยงข้างอย่างเดียวครับนั่นหมายความว่าตรงกลางเนี่ยครับดูวงกลมนะตรงกลางของเบี้ยเนี่ยจะกลายเป็นจุดอ่อนทันทีซึ่งจุดอ่อนเนี่ยเราสามารถเอาโคนมาโจมตีหรือเอาม้าเนี่ยมาโจมตีในอนาคตได้นะอันนี้คือหลักการของหน้าเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นเบี้ยสามตัวทำยังไงเราจะให้เบี้ยสามตัวนี้ไม่มีประสิทธิภาพคุณต้องเล็งตัวกลางต้องเอาตัวกลางฝ่ายตรงข้ามออกให้ได้ครับตรงนี้ก็จะมีจุดช่องโหว่นะตรงนี้เขาจะเรียกว่าแท่นหมากอันนี้คือภาษาของหมากรุกนะ ตรงนี้ครับเรายังไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเปิดม้าก่อน ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นคนที่รักในการเดินม้าโยงขวานะครับคุณก็อาจจะออกเป็นม้าโยงขวาก็ได้โดยการเปิดเบี้ยมาก่อนแล้วก็เอาม้าขึ้นมาแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตแนะนำเป็นในส่วนของม้าเทียมแล้วกันเพราะว่าม้าเทียมเนี่ยก็มีข้อดีเยอะนะครับในการเดินม้าขโมยพวกนี้ม้าเทียมจะดีมากนะทีนี้ครับถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเปิดเบี้ยขึ้นมาสี่ตัวอ้ายมาเรียงเรียงสี่ตนอย่างนี้นะเราจะโจมตียังไง วิธีการโจมตีครับเราจะใช้วิธีการบ่อนทำลายจากภายในครับเป็นกลยุทธ์ของซูมาอี้เลยนะเนี่ยฮะเราจะโจมตีด้วยการเดินเบี้ยตัวนี้ก่อน เมื่อกี้เราคุยกันว่าไงเราคุยกันว่าวิธีการโจมตีเราจะโจมตีจากตัวกลางก่อนใช่ไหมเราเราเราจะมอง part ตรงนี้เป็นสามเบี้ยเพราะเราเราจะไม่อ่านเบี้ยริมเพราะเดี๋ยวเบี้ยริมเราจะมีวิธีจัดการได้เราโจมตีตัวกลางก่อนให้ตัวกลางเนี่ยต้อง action อะไรบางอย่างเช่นการทิ่มสูง พอไปทิ่มสูงเสร็จเราก็จะทิ่มเบี้ยริมมาในลักษณะนี้อันนี้ก็คือท่อนแยกที่เราจะพูดถึงนะครับเพราะว่าถ้าเขาเขาทิ่มสูงมาเนี่ยแล้วเราไปเดินตัวอื่นเช่นเราไปเดินตัวกลางเดินตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทิ่มตัวนี้มา แล้วก็จะฝังสูงเป็นเบี้ยสูงถาวร ทำให้โคนของคุณนะครับไม่ได้ใช้งานคุณก็จะเป็นรองตำแหน่งโคนแต่ที่ทีนี้นะคุณเห็นแล้วว่าฐานของเบี้ยสามตัวเนี่ยมันไม่ดีคือฐานของเบี้ยสูงเนี่ยมันควรจะเป็นจุดที่เบี้ยเนี่ยมันผูกกันแต่ทีนี้ตัวเนี้ยมันมันเป็นตัวลอยๆไหมอย่างเงี้ยฐานของเบี้ยเนี่ยคือโอเคนะคือดีนะเบี้ยสูงตัวเนี้ยคือดีฐานดีมากเห็นไหมเป็นพีระมิดแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะที่ฐานเบี้ยมันเริ่มเปราะเราสามารถเอาตัวด้านนอกเนี่ยเข้ามาบ่อนทำลายอีกอีกตัวหนึ่งได้นะถ้าเกิดว่าฝ่ายสีดำนะครับเขาใช้วิธีการกินออกด้านนอกอย่างเงี้ยอันเนี้ยครับลูบปากแล้วบอกว่าหวานเจี๊ยบโดยการกินเข้าด้านในอย่างงี้ แล้วถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเขากินคืนแล้วก็เอาม้ากิน ทำไมล่ะครับทำไมเพราะว่าเราจะไม่อ่านตัวริมนะตัวริมเนี่ยเราสามารถที่จะไปจับกินในอนาคตสองตัวนี้ได้อยู่แล้วนะถ้าเราอ่านเกมยาวเนี่ยเราก็จะพบว่าเราจะเป็นต่อเบี้ยสองตัวเนี่ยทันทีนะอันนี้คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับทีนี้ครับมาดูกันต่อนะครับว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาไม่กินละสมมุติเขาไปกินตัวด้านนี้กิน แล้วเราจะไปเดินยังไงต่อวิธีง่ายๆครับเอาโคนกินนะถ้าเขากินมาอีกก็อาจจะเอาโคนกินก็ได้หรืออาจจะเอาเรือกินก็ได้เหตุผลที่เราไม่เอาโคนกินก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรากลัวว่าโคนเนี่ยมันจะไหลออกไปนอกกระดานมากเกินไปเราอาจจะเอาเรือกินแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยพอเราขึ้นหมากเสร็จแล้วเราก็เอาเรือเนี่ยมาซ้อนกันนะอันนี้ก็คือไอเดียเดินต่อไปก็จะเท่ากับว่าถ้าเบี้ยตัวนี้ตายนะจะเท่ากับว่าเราจะเป็นต่อเบี้ยตัวหนึ่งชอบหรือเปล่าฮะคุณผู้ชมเดินเปิดหมากมึนๆอยู่ดีๆเป็นต่อเบี้ยซะงั้นอันนี้ผมว่าดีมากนะครับก็ถ้าเกิดผู้ชม เข้าใจแล้วลองเอาไปใช้ดูเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะ มีประโยชน์อย่างแน่นอนครับ ทีนี้เรามาดูอีกท่อนแยกหนึ่งครับถ้าเกิดว่าหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาไม่ทิ่มเบี้ยเข้าไปในลักษณะนี้เป็นเบี้ยสูงแต่ใช้วิธีการเอาม้ามาผูกผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยก็น่าจะสนใจครับว่าเฮ้ยถ้าเดินม้ามาผูกเราจะไปเดินยังไงต่อวิธีการนั้นก็คือนี่ครับเราเอาเบี้ยเนี่ยกินตัดเข้าไปก่อนถ้าเกิดว่าเขาเอาม้ากินคืนนะเรายกม้าเนี่ย เข้ามาเลยครับยกม้ามาตำแหน่งเนี้ยเพื่ออะไรครับเพื่อจับเบี้ยครับถ้าเกิดว่าเขาแทงเข้ามาโป๊ะอันนี้เรากินนะเขาเปิดไม่ออกเพราะเรือตัวนี้ขาดอยู่ดูวงกลมนะครับเนี่ยเลนเรือเนี่ยเรากดดันอยู่เขากินเปิดไม่ได้เรือขาดอยู่เพราะงั้นเนี่ยเขาจะไม่ทิ่มเบี้ยเข้ามาเขาอาจจะใช้วิธีการเอาเรือเนี่ย มาผูกไว้ก่อนพอเขาเอาเรือมาผูกไว้ก่อนเนี่ยจุดนี้สำคัญครับเราจะใช้วิธีการนี่ฮะ แทงเบี้ยใส่ม้าครับทำให้ม้า เป็นปัญหาพอเขากินเบี้ยใช่ไหมอันนี้เขาต้องกินอยู่แล้วเพราะเบี้ยขาดอยู่ แล้วก็เบี้ยกินม้าตัวนี้เขาจะมีปัญหาทันทีครับตรงนี้ฮะตัวนี้ฮะ พอเขาหลบม้าเมื่อไหร่เจอกันครับแล้วก็เอาม้ากินเบี้ยไปฮะก็จะเท่ากับว่าได้เปรียบเบี้ยหนึ่งตัวเหมือนเดิม easy เหมือนเดิมพอเรากินอย่างเงี้ยสิ่งเกิดขึ้นคืออะไรครับตรงกลาง เห็นไหมสิ่งที่เรียกว่าอะไรแท่นหมากเดี๋ยวก็เอาโคนมาวางเอาม้ามายืนเอาเม็ดมาไหว้ก็ได้ครับแล้วตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีด้วยครับเบี้ยตัวเนี้ยฐานเบี้ยไม่มีต้องใช้ตัวใหญ่ในการผูกต้องใช้เรือใช้โคนซึ่งมันไม่มันไม่ใช่จุดที่เรือโคนม้ามันควรจะมาผูกเบี้ยตรงนี้ครับ ก็เวลาเล่นนะครับมือหมากรุกไทยหลายๆคนที่อยู่บน top five เนี่ยเขาก็จะมองกันในลักษณะนี้ครับว่าเอ๊ะ พอเบี้ยเนี่ยตัวหมากเท่ากันตำแหน่งเนี่ยเป็นยังไงอีกฝั่งหนึ่งต้องใช้เรือในการผูกใช้ม้าในการผูกเบี้ยอันนี้มันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมฮะอันนี้ครับก็คือเกร็ดความรู้ดีๆที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมครับก็หวังว่าจะชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกราบสวัสดีครับแล้วก็ขอบพระคุณมากครับที่รับชมมาจนถึงจุดนี้นะอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะว่า ชอบหรือเปล่านะบ๊ายบายครับทุกคน
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียงหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ
Take a look at you and start to lose my balance. What am I falling into? This feels like something new. I've seen a lot of views, but they were nothing like this. The way you